เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธชุดที่ หก ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาต่อกันเลยกับข้อ สอง ค่ะ ข้อ สอง นะคะ โจทย์ถามว่าสารตัวกลางที่เป็นจุดร่วมของเมตาบอลิซึมนะคะ ของทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมันคือข้อใดค่ะ choice หนึ่ง pyruvic acid choice สอง oxaloacetic acid choice สาม acetyl coenzyme A choice สี่ phosphoglyceraldehyde และ choice ห้า alpha ketoglutarate ค่ะ อ่ะ สำหรับข้อนี้นะคะก็พูดถึงเมตาบอลิซึมหรือว่ากระบวนการสลายสารอาหารนะคะของคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน กระบวนการสลายสารอาหารเนี่ยอีกชื่อหนึ่งที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือการหายใจระดับเซลล์นั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ย การหายใจระดับเซลล์นะคะ เราจะไปเริ่มกันที่คาร์โบไฮเดรตหรือว่าใช้สารตั้งต้นเป็นกลูโคสนั่นเอง แต่ข้อนี้เนี่ยเขาถามถึงทั้งกลูโคส โปรตีน แล้วก็ไขมันเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะพูดถึงการหายใจระดับเซลล์แบบคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูเนอะว่าโปรตีนและไขมันเนี่ยมีขั้นตอนในการหายใจระดับเซลล์ที่เหมือนหรือแตกต่างจากกลูโคสยังไงบ้างนะคะ อ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ การหายใจระดับเซลล์นะคะ หรือว่า cellular respiration ถ้าเป็นการหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจนเนี่ย โดยเริ่มต้นที่กลูโคสนะคะ ก็จะประกอบด้วยทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะเรียกว่าไกลโคไลซิสค่ะ ไกลโคไลซิสเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่เปลี่ยนกลูโคสนะคะ ให้กลายเป็นสารที่เรียกว่าไพรูเวตนั่นเอง โดยขั้นตอนนี้จะเกิดขึ้นที่บริเวณไซโตซอลค่ะ หรือว่าเป็นของเหลวในไซโตพลาซึมนั่นเอง ต่อมานะคะก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองก็คือการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A สำหรับขั้นตอนการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A เนี่ย ก็จะนำไพรูเวตที่เป็นผลิตภัณฑ์จากขั้นตอนแรกนะคะ มาเปลี่ยนให้กลายเป็นอะซิทิลโคเอนไซม์ A โดยขั้นตอนนี้จะเกิดขึ้นที่ เมทริกซ์ของไมโทคอนเดรียค่ะ อ่ะ พอจบขั้นตอนที่สองค่ะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สามก็คือวัฏจักรเครบหรือ Krebs cycle วัฏจักรเครบเนี่ยนะคะ ก็จะนำอะซิทิลโคเอนไซม์ A เนี่ยมารวมกับออกซาโลอะซิเตตแล้วก็ผ่านสารตัวกลางมากมายเลยอ่ะ โดย Krebs cycle เนี่ยก็จะเกิดขึ้นที่เมทริกซ์ของไมโทคอนเดรียเช่นเดียวกัน และก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือ Electron Transport Chain สำหรับขั้นตอนนี้เนี่ย ก็จะเป็นการถ่ายทอดอิเล็กตรอนต่อกันเป็นทอดๆนะคะ เพื่อนำไปสร้างเป็น เอ ที พี นั่นเอง โดยจะเกิดขึ้นที่ inner membrane ของไมโทคอนเดรียค่ะ หรือว่าเป็นเยื่อหุ้มชั้นในของไมโทคอนเดรียนั่นเอง อ่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นขั้นตอนคร่าวๆเนอะของ การหายใจระดับเซลล์หรือว่าการสลายสารอาหารประเภทกลูโคสนะคะ ทีนี้โจทย์เนี่ยเขาถามถึงโปรตีนแล้วก็ไขมันด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโปรตีนและไขมันเนี่ยจะ มี ขั้นตอนการหายใจระดับเซลล์หรือการสลายสารอาหารที่แตกต่างกับกลูโคสยังไงบ้างเนาะ อ่ะ พี่ก็จะขอเขียน เปรียบเทียบนะคะทั้ง amino acid ที่เป็นหน่วยย่อยของโปรตีนเนาะ มาเปรียบเทียบกับโมโนแซคคาไรด์ ที่เป็นหน่วยย่อยของคาร์โบไฮเดรต แล้วก็สำหรับหน่วยย่อยของไขมันเนี่ย ก็จะมีทั้งกลีเซอรอล แล้วก็ fatty acid หรือว่ากรดไขมันใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาทบทวนของโมโนแซคคาไรด์กันก่อนที่เรารู้จักกันดี ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ย จะต้องเป็นขั้นตอนที่เรียกว่าไกลโคไลซิสเนาะ โมโนแซคคาไรด์เข้าสู่ไกลโคไลซิสนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการสร้าง อะซิทิลโคเอนไซม์ A แล้วก็เข้าสู่วัฏจักรเครบค่ะ และสุดท้ายก็คือ Electron Transport Chain อ่ะ อันนี้คือสำหรับโมโนแซคคารายด์นะคะ ทีนี้ เรามาดูสำหรับกรดอะมิโนกันบ้าง กรดอะมิโนนะคะจะต้องเกิดการ deamination หรือว่าการตัดหมู่อะมิโนบางส่วนออกไปก่อน พอตัด หมู่พอตัดหมู่อะมิโนบางส่วนออกไปนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็น ยูเรีย หรืออาจจะเป็น uric acid พอมันตัดออกไปปุ๊บ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะไปเข้าสู่ ไกลโคไลซิสค่ะ หรือว่า อาจจะไปเข้าสู่อะซิทิลโคเอนไซม์ A หรืออาจจะเข้าสู่ Krebs cycle เลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับชนิดของกรดอะมิโนนะคะ ว่าจะเข้าสู่ขั้นตอนใดในกระบวนการหายใจระดับเซลล์เนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือ amino acid นะคะ ทีนี้มาดูทางฝั่งกลีเซอรอลกันบ้าง สำหรับกลีเซอรอลเนี่ย จะถูกเปลี่ยนให้เป็น พี จี เอ แอล หรือว่า ฟอสโฟกลีเซอรอลดีไฮด์ค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการไกลโคไลซิส แล้วก็หลังจากไกลโคไลซิสก็จะเข้าสู่อะซิทิลโคเอนไซม์ A Krebs cycle และ electron transport chain เป็นทอดๆไป อ่ะ สุดท้ายนะคะก็คือ fatty acid หรือกรดไขมัน สำหรับกรดไขมันเนี่ย จะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า beta oxidation ค่ะ พอผ่านกระบวนการ beta oxidation แล้วเนี่ย ก็จะไปเข้าสู่ขั้นตอน acetyl coenzyme A นะคะ แล้วก็ เข้าสู่ Krebs cycle และ electron transport chain เป็นลำดับถัดไป อ่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นกระบวนการสลายสารอาหารเนอะ ของสารอาหารแต่ละประเภทนะคะ ทีนี้ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะย้อนกลับไปดูโจทย์ โจทย์เนี่ยเขาถามถึงจุดร่วมของเมตาบอลิซึมใช่ไหมคะ ของคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ไขมัน อ่ะ เราจะเห็นว่า สำหรับโปรตีนเนี่ยมันสามารถเข้าได้กับทุกที่เลย โมโนแซคคารายด์ก็จะเข้าสู่ไกลโคไลซิสก่อน แล้วก็ ไปลำดับถัดไปเป็นลำดับเนอะ ส่วนกลีเซอรอลจะมาเริ่มต้นที่ไกลโคไลซิสค่ะ แล้วก็เข้าสู่ลำดับถัดไปเป็นลำดับเช่นเดียวกัน แต่ fatty acid เนี่ยมันจะข้ามไกลโคไลซิสไป แล้วก็เข้าไปยังอะซิทิลโคเอนไซม์ A เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าจุดร่วมของการสลายสารอาหาร ทุกประเภทนะคะ ก็คือ อะซิทิลโคเอนไซม์ A นั่นเองค่ะ เพราะว่า amino acid ก็มาเจอกันที่ตรงนี้ได้โมโนแซคคาไรด์ก็มาเจอกันที่ตรงนี้ได้กลีเซอรอลก็ได้และ fatty acid ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะก็คือ acetyl coenzyme A coenzyme A ใน choice ข้อ สาม นั่นเอง อ่ะสำหรับข้อ สอง นะคะน้องๆก็ต้องรู้ก่อนเนอะว่ากระบวนการสลายสารอาหารแต่ละประเภทนะคะ มันเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการหายใจระดับเซลล์เนี่ยที่แตกต่างกันอย่างไรเนาะถึงจะทำโจทย์ข้อนี้ได้นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
อากาศร้อน ต้องกินไอติม ถ้าอยากยิ้ม ต้องดู Nestle School